สวัสดีครับ ก็ต่อจากวิดีโอที่แล้วนะครับ ที่บอกว่าประกันที่คุณพ่อคุณแม่ควรทำเป็นฉบับแรกเนี่ยก็คือเป็นสัญญาที่เรียกว่าตลอดชีพนะครับ หรือว่า whole life นะครับ คือมันดียังไงนะฮะตัวนี้ก็คือว่าคุ้มครอง เราไปจนถึงอายุ 90 นะครับ ตัวนี้ก็คือคุ้มครองยาวๆ เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่การันตีว่า ลูกหรือครอบครัวเนี้ยจะได้เงินจากตรงนี้แน่นอนนะครับอ่ะคราวนี้ที่บอกว่าทำไงให้เงินมันงอกมา ไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่เคยดู หรือว่าเคยได้ยินแบบนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะ สมมุติว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า ถ้าเกิดว่าคุณพ่อหรือคุณแม่เนี่ยมีความตั้งใจจะเก็บเงินให้ลูกนะครับ 100% นะฮะ 100% เนี่ย ในที่นี้ก็คือ แล้วแต่แต่ละครอบครัวนะฮะว่าอยากจะมีมรดกหรือว่ามีเงินสำรองในยามที่ เราไม่อยู่แล้วนะครับ เพื่อส่งต่อให้ลูกเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับบางครอบครัวจะ 1 ล้านนะครับ บางครอบครัวจะเป็น 10 ล้าน บางครอบครัวจะ100 ล้าน อันนี้แล้วแต่นะครับ หรือจะเป็นตัวเลขต่างจากนี้นะครับ ได้หมดนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้โฟกัสตรงนี้ก็คือว่าเดี๋ยวตอนนี้100คือสัดส่วนแล้วกันเนาะอยากเก็บให้ได้ 100 นะครับ แบบวิธี traditional ก็คือการออมเงินแบบทั่วไปถูกไหมฮะ โดยที่ว่าเรามีเป้าหมายเนี่ย เป้าเราอยู่ตรงเนี้ยคือ 100 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือแบบเวลาใช่ไหมครับ เราแน่นอนครับเราก็เริ่มเก็บเงินจาก0บาทนะครับ พอ เราเริ่มเก็บเงินเนี้ยเราก็ค่อยๆฝากถูกไหมฝากไปเรื่อยๆ มีน้อยฝากน้อย มีมากฝากมากนะครับ ฝากฝากฝาก ฝากไปเรื่อยๆนะครับ ฝากไปนะครับ จนวันหนึ่งนะครับ มันอาจจะถึง 100 ตามเป้านะครับ อันนี้คือเบสิกที่สุดนะครับ ก็คือฝากเงินไว้ในธนาคารนะฮะ แต่ตรงนี้เนี่ย มันยังไงก็คือมีข้อจำกัดตรงที่ว่าแน่นอนคือเราไม่พูดถึงเรื่องดอกเบี้ยดอกเบี้ยเนี่ยมันแทบไม่ได้อะไรมากอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้คุณพ่อแม่ลองคิดดูคือ ถ้าเกิดว่าเวลามันถูกตัดตอนตรงนี้ หรือช่วงตรงนี้ หรือตรงไหนก็ตามเนี่ยนะเราไม่สามารถออมต่อได้นะครับ ถ้าอยู่ที่จุดนี้จะเป็นยังไงฮะหรือจุดนี้หรือจุดนี้นะครับ คือมันอาจจะยังไม่ถึงเป้า หรือมันอาจจะใกล้เคียงเป้านะครับ อาจจะเป็นวิธีที่เรียกว่าเสี่ยงก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามีก็ค่อยๆเก็บ นะครับ เก็บแบบไม่มีวินัย มีมากก็เก็บมาก มีน้อยก็เก็บน้อย ไม่มีก็ไม่เก็บเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเวลามันหมดเนี่ย มันก็จะไม่ถึงเป้า อีกข้อหนึ่งคือว่า เราเก็บเงินให้ถึง 100 นะครับ ไอ้เงิน 100 เนี่ย ถึงแม้ถ้าเกิดถึงแล้วนะครับ ถอน ก็ไม่ได้ ถูกไหมครับ คือ จริงๆมันถอนได้แหละ แต่ว่า มันจะไม่สมที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจไว้ถูกไหมคือเราเก็บเงินแล้วก็อยากให้ลูกหรือครอบครัวเนี่ยได้มีเงินตรงนี้ไว้ใช้ต่อนะครับ แต่ว่ามันมีข้อจำกัดที่ว่า เราเก็บเท่านี้แหละ แต่จะถอนออกมาใช้อาจจะไม่ค่อยรู้สึกอยากจะถอนนะครับ ผมจึงมีอีกวิธีหนึ่งครับ ถ้าเราต้องการเก็บ 100 เหมือนเดิมนะครับ เรามาออมไว้ในตัวประกันชีวิตที่เป็นแบบ whole life นะครับ ใช้เพียงแค่ 50 คือใช้ครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่ขอทีเดียว 50 นะ เราขอแค่ประมาณ 2.5 ถึง 3% เท่านั้นเองนะครับ ถึง 3 นะครับ เพื่อที่ว่าไอ้เงินตรง 50 ตรงนี้เนี่ย มันจะสร้างเป็น 100 แบบการันตีนะ แปลว่าอะไรครับ แปลว่า คุณพ่อคุณแม่ยังมีเงินตรงนี้อีก 50 ถูกไหมครับ คือข้อดีของวิธีนี้ก็คือว่าเราเก็บ 50 เพื่อให้ได้ 100 มันต่างจากนี้ที่คือ เก็บ100ก็เพื่อให้ได้100นะครับ ถอนก็ไม่ได้นะครับ มันทำให้เนี่ยแหละครับ ตรงนี้คือส่วนที่คุณพ่อคุณแม่จะได้ใช้เงินที่หามานะครับ ได้ใช้เงินที่หามาอย่างสบายใจ ถูกไหมครับ คนเราทำงานมาทั้งชีวิตเนี่ย แน่นอนแหละครับ เราก็อยากเก็บไว้ให้ลูกให้ครอบครัว แต่อีกส่วนหนึ่งเราก็อยากจะใช้เงิน ในส่วนที่เราหามาบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ในเมื่อเรารู้แล้วว่า ประกันจะสร้างให้กับลูกนะครับ100แบบการันตี แปลว่าตรงนี้เนี่ยเงิน50ตรงนี้เป็นเงินที่เราฟรีออกมาแล้ว แบบที่ผมบอกนะครับ คราวนี้เราอยากจะท่องเที่ยวนะครับ ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อ Luxury Item หรืออะไรก็ตามนะที่เราอยากใช้ในวัยเกษียณเนี่ย มันก็ทำได้เลยโดยที่เราไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะครอบครัวจะมี ตรงนี้หรือเปล่า เพราะมันมีแน่ๆแล้วนะครับ เห็นไหมฮะว่า2วิธีนี้มันต่างกันนะ ตรงที่ว่า ตรงนี้มันเก็บ100เพื่อให้ได้100แต่ตรงนี้เราเก็บ50เพื่อให้ได้100นะครับ เงินตรงนี้ทำให้ครอบครัวเนี่ยมีทั้งหมด100บวก50นะครับ ในขณะที่แบบนี้ก็คือ100ก็คือ100นะครับ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ลองคิดดูว่าถ้าเลือกได้นะครับ ว่าจะเลือกแบบนี้ เก็บ100เพื่อให้ได้100หรือ เก็บ50เพื่อให้ได้100นะครับ อันนี้ก็เป็นในอีกมุมหนึ่งที่ว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ได้คิดแบบนี้นะครับ ผมก็เลยอยากให้เห็นว่า มัน ช่วย ฟรีเงินออกมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ใช้แบบไม่ต้องกังวล เพราะว่าเราเก็บให้ลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ และที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือว่าตรงนี้ฮะ เราไม่ได้เอา 50% เป็นก้อน ใช้แค่ 2.5 ถึง 3% เท่านั้นต่อปี เท่านั้นเองนะครับ หากเกิดเหตุ อะไรที่ โชคร้ายนะครับ ครอบครัวก็มี 100 ตั้งแต่วันที่เรา ลง 2.5 ลง 3 ไปแล้วนะครับ ก็ขอย้ำอีกทีว่าคลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจว่าเอ๊ะมันจะเป็นการ ทำแล้วต้องตายหรือต้องแช่งใครหรือว่าอะไรเงี้ยฮะแต่แค่ฝากไว้คิดครับว่าวิธีการเก็บร้อยเพื่อให้ได้ร้อยกับเก็บ 50 เพื่อได้ร้อยมันต่างกัน แล้วก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าเกิดสนใจแผนแบบนี้นะครับ ติดต่อผมได้ที่ Line @insure3D นะครับ